The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยเจตนนคร สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินครับกับผมเจตนนครนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักธนาคาร แห่งแรกของกรุงสยามนะครับ หรือว่าแห่งแรกของประเทศไทยก็นั่นเองนะครับก็ ล่วงเลยผ่านมานะฮะก็117 กว่าปีแล้วนะครับจาก บุคลัภย์หรือว่า Book Club นะครับ สถาบันการเงินแห่งแรกนะฮะที่เราเรียกกันในสมัยรัชกาลที่ 5 นั้น มาจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือ ธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะหรือว่า SCB นะฮะที่เพิ่งเปลี่ยนเป็น SCBX นะครับที่เรา ได้เห็นกันได้เห็นคุ้นชินกันในช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าย้อนหลังกลับไปในช่วงของการริเริ่มก่อตั้งนะครับ โดยพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยนะครับซึ่ง ขณะนั้นเนี่ยทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัตินะครับ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งท่านทรงตั้งพระทัยนะครับที่จะให้มีสถาบันการเงินของสยาม และของชาวสยาม เพื่อเป็นฐานรองรับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจการเงินของประเทศนะฮะในภายภาคหน้า ท่านนึกออกใช่ไหมครับณเวลานั้นเรายังไม่มีธนาคารนะครับ ถึงจะมีก็เป็นธนาคารของชาวต่างชาตินะครับ พระดำริของในหลวงรัชกาลที่5นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นั้น เป็นพระดำริที่สืบเนื่องมาจากในสมัย พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับหลังจากที่ สยามนั้นได้เปิดประเทศให้กับชาติตะวันตก เข้ามามีบทบาทในประเทศไทยนะครับในสยามช่วงนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการปกครองหรือว่าทางด้านสังคมต่างๆนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะอิทธิพลของจักรวรรดินิยมตะวันตกเนี่ยได้แผ่ขยายเข้ามา ในพื้นที่อินโดจีนเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็แน่นอนครับเข้ามาคุกคามในดินแดนของสยามเป็นอย่างยิ่งนะครับดังที่ ในหลวงรัชกาลที่3นั้น พระองค์ท่านได้เคย มีพระดำรัสเกี่ยวกับ การศึกสงครามในข้างพม่ารามันนั้นคงไม่มีแล้วนะครับที่จะมีก็มีแต่ ฝั่งฝรั่งชาติตะวันตกนั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือที่มาที่ไปนะครับ และช่วงเวลานั้นนะฮะในสมัยรัชกาลที่4นั้น สยามเนี่ยนะครับได้ทำสนธิสัญญาทางการค้ากับประเทศอังกฤษนะครับ หรือว่าสนธิสัญญาที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือสนธิสัญญาเบลริงนะครับสัญญาเบลริงในปี 2398 นะครับซึ่ง มีการทำสัญญา ในแบบนี้นะฮะเริ่มต้นจากอังกฤษสัญญาเบลริงเนี่ยก็มีสัญญาอื่นๆมามากมายเลยนะครับ ทั้งโอ้โหต้องบอกว่าหลากประเทศมากๆนะฮะทั้งฝรั่งเศสโปรตุเกสเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์รัสเซียมีหมดทำสัญญาทางการค้านะฮะสัญญาที่เกี่ยวพันทางการทูตนะฮะในบางส่วน นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ถามว่าเราเสียเปรียบไหมแน่นอนละก็เสียเปรียบนะครับแต่ก็เป็น อานิสงส์ที่ทำให้เกิดการปรับปรุงเรื่องของระบบเศรษฐกิจการค้าเพื่อให้เหมาะสมกับ สถานการณ์ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ หลังจากนั้นนะฮะที่ บรรดาประเทศต่างๆนะครับได้เข้ามานะครับ ก็เป็นเหตุให้ จำเป็นจะต้องมีธนาคารของชาวตะวันตกเนี่ยนะครับตามเข้ามาเปิดบริการให้กับลูกค้าของตนเองนะฮะในกรุงเทพ ซึ่งแน่นอนก็ต้องมาเยอะแยะมากมายนะฮะ อย่างเช่นธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้แน่นอนช่วงเวลานั้นชาวจีนนะฮะเริ่มมาค้าขายฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ ก็เป็นธนาคารหนึ่งแต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับชาวจีนนักเพราะเป็นธนาคารของอังกฤษ <laughs> ฟังแล้วก็อย่า ยังเรียกว่าอะไรดีล่ะก็อึ้งๆหน่อยนิดนึงนะแต่ว่าฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ตอนนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญญาเช่านะครับแล้วก็อังกฤษเนี่ยก็ได้เข้าไปทำธุรกิจมากมายในทั้งฮ่องกงและก็เซี่ยงไฮ้ในช่วงเวลานั้นก็อันนี้ก็เป็นธนาคารหนึ่งของเขานะครับมีธนาคารชาร์เตอร์สนะครับ มีธนาคารอินโดจีนอย่างนี้นะครับ พวกนี้ก็เป็นธนาคารที่บรรดาชาติต่างๆนั้นเข้ามานะครับ แล้วก็ในปีพุทธศักราช 2431 นะครับ ก็มีชาวอังกฤษครับที่คิดอยากจะจัดตั้ง แบงก์หลวงกรุงสยามอ้าว ชาวอังกฤษคิดแบบนี้นะฮะโดยที่วิธีการคิดเนี่ยแหม ฟังแล้วก็ต้องบอกว่า ก็น่าเจ็บใจถ้าตั้งได้ก็จะน่าเจ็บใจมากนะครับเพราะว่ามีข้อเสนอให้คนไทยเนี่ยสามารถซื้อหุ้นได้ไม่เกิน 50% นั่นหมายความว่าไงครับธนาคารนี้เป็นของอังกฤษไม่ใช่ของคนไทยนะครับแต่ใช้ชื่อว่า แบงก์หลวงกรุงสยามนะฮะ ถ้าตั้งได้นี่โอ้โหเรานี่คงจะหน้าม้าเลยนะฮะ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า คลังของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับของสยามประเทศเราเวลานั้นเนี่ยนะฮะ กำลังจะตกไปอยู่ในเนื้อมือของชาวตะวันตกชาวต่างชาติทั้งหลายนะครับถ้าเราไม่ปรับปรุงในเรื่องของเศรษฐกิจการคลังการธนาคารแล้วก็ แน่นอน เรียบร้อยแน่ๆนะครับ ด้วยเหตุนี้เองครับล้นเกล้ารัชกาลที่5นะครับจึงทรงเห็นความจำเป็นในการเสด็จพระดำเนินเยือนยุโรป เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาอารยประเทศนะครับแล้วก็เพื่อทำให้เป็นประจักษ์ถึงฐานะแล้วก็บทบาทของไทยที่มีความศิวิไลซ์นะครับย้ำนะครับว่าศิวิไลซ์ นะฮะเช่นเดียวกับอารยประเทศอื่นๆในสังคมโลกนะครับ นะฮะอันนี้ก็ไปศึกษาด้วยว่าในสังคมโลกนั้นมีรูปแบบอะไรบ้างที่เขาเรียกว่าความเจริญนะครับไม่ใช่ไปปราบปรีๆเนาะอันนี้หลายคนก็ ตั้งข้อสังเกตอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตจากผมแล้วกันว่า ไปแล้วก็ได้เปิดโลกทัศน์นะฮะแล้วก็นำทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆนั้นกลับมาสู่สยามประเทศนะครับเอาล่ะ แล้วก็ความคิดนะฮะที่จะจัดตั้งธนาคารกลาง หรือว่า National Bank นะฮะ เป็นธนาคารของประเทศเนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่รัชกาลที่ 5 นั้นเสด็จพระดำเนินเยือนยุโรปนั้นเนี่ยนะครับ กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยนะครับก็ตามเสด็จประพาสยุโรปด้วยนะครับก็ทรงดำริตรงกันกับรัชกาลที่ 5 ที่จะตั้งสถาบันการเงินของไทยขึ้นบ้างนะ แต่ต่อมาก็ทรงเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวนี้จะเป็นอุปสรรคมาก โดยเฉพาะขาดความร่วมมือจากที่ปรึกษาการคลังของประเทศ เป็นใครครับ เป็นชาวอังกฤษครับ นะฮะเป็นชาวอังกฤษเราเคยได้ยินเรื่องราวที่เราจ้างที่ปรึกษาจ้าง บรรดาข้าราชการที่เป็นชาวต่างประเทศนั้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อย่างที่บอกครับบางครั้งเขาก็คิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนเขาเขาก็รับข้อมูลข่าวสารรับคำสั่งบางอย่างมาจากชาวอังกฤษด้วยอย่างไม่ใช่ชาวอังกฤษอย่างเดียวชาวยุโรปนะในช่วงเวลานั้นนะฮะ หลายคนที่ได้อยู่ในราชการของสยามนะฮะฉะนั้น ก็เป็นเหตุเป็นผลนะครับอย่างนี้นะฮะเป็นที่ปรึกษาชาวอังกฤษเนี่ยก็มีเหตุผลนะครับเรื่องนี้ว่า นะฮะจากกรมหมื่นมหิศรราชฤทัยนะฮะทรงดำรินะครับตรงกับรัชกาลที่ 5 อย่างนี้ว่า เรื่อง banking เนี่ยนะครับจะคิดกับผู้อังกฤษคงไม่มีทางสำเร็จเพราะเป็นการผิดทางที่เขาเป็นคนกับทั้งเป็นข้าราชการของอังกฤษซึ่งจำต้องรักษาผลประโยชน์ของอังกฤษเป็นธรรมดา นึกออกใช่ไหมครับ ก็เป็นธรรมดานะรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้เรามีกำลังที่จะตัดผลประโยชน์ในธุระของชาติเขาและร้องว่าในประเทศอินเดีย รัฐบาลก็หาได้ตั้ง National Bank ไม่ เช่นเดียวกันครับอย่างนั้นนะฮะก็คือ เป็นมุมหนึ่งที่ชัดเจนว่าก็ชาติใดๆก็ตามนะฮะเขาก็เป็นข้าราชการในสังกัดของประเทศเขา และเขาก็มาอยู่ที่ประเทศไทยสยามประเทศของเรานั้นก็เป็นธรรมดานะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 5 นั้นท่านก็ทรงเห็นแล้วว่าเป็นธรรมดา นะที่เขาจะต้องรักษาผลประโยชน์ของชาติเขาก่อนเป็นธรรมดาแหมอันนี้ก็สะท้อนใจเราเหมือนกันว่า เราเป็นคนไทยเนาะเราคิดถึงการรักษาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเราบ้างหรือไม่ อันนี้ก็ต้องเป็นคำถามนะครับสำหรับท่านผู้ฟังนะฮะ ผมว่ามีหลายคนไม่ค่อยเห็น แต่ ต้องบอกว่าวันนี้นะหลายคนก็คงไม่ค่อยเห็น แต่หลายคนนั้นรักชาติไทยอย่างหมดจิตหมดใจแล้วก็พยายามจะสร้างคุณงามความดีรักษาผลประโยชน์ของประเทศนะฮะซึ่งอาจจะดูก็ กลายเป็นการขัดหูขัดตาแล้วก็ขัดแย้งกันไปเอาละเดี๋ยวจะไปไกล กลับมาต่อนะครับเรื่องของการจัดตั้งธนาคารของบ้านเราต่อนะครับ ดังนั้นนะฮะพระดำรินะฮะการจัดตั้งธนาคารกลางเนี่ยนะครับจึง ต้องทรงระงับไว้ก่อนแล้วก็กระนั้นเองนะครับด้วย ที่ทั้งสองพระองค์นะครับทั้ง ในหลวงรัชกาลที่5นะครับและกรมมหิศรราชหฤทัยนั้น ท่านก็ทรงตระหนักนะครับถึงความยากลำบากของคนไทยในภายภาคหน้าถ้าไม่มีธนาคารนะครับตลอดจนพ่อค้าชาวจีนที่ไม่ได้รับความสะดวกจากธนาคารของต่างประเทศเท่าที่ควรเห็นไหมผมบอกแล้วว่าธนาคารที่เป็นชื่อว่าฮ่องกงเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ธนาคารของคนจีนคนจีนมามากแล้ว นะชื่อนี้มา แต่ว่าไม่ใช่ของคนจีนชื่อจีนแต่ไม่ใช่ของจีน นะครับเป็นของอังกฤษนะครับก็ฉะนั้น พระองค์นะฮะ กรมหมื่นมหิศรนะครับท่านก็ มุ่งมั่นนะครับที่จะจัดตั้งธนาคารของไทยให้ได้อีกครั้งหนึ่ง โดยเน้นไปที่เป็นธนาคารพาณิชย์ ของไทย นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังในการจัดตั้งธนาคารของชาตินะครับขึ้นในเวลา ข้างหน้านะครับ ซึ่งก็เป็นผลสำเร็จครับ เพราะในเวลาต่อมาสถาบันการเงินแห่งแรกของคนไทย ก็แอบเปิดขึ้น ใช้คำว่าแอบจริงๆครับใช้คำทำไมถึงต้องเป็นคำว่าแอบเดี๋ยวท่านไปฟังผมต่อนะฮะ เปิดขึ้นครั้งแรกในวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2447 นะครับก็ร้อยกว่าปีร่วงมาแล้ว117 ปีล่วงมานะฮะ แล้วก็ใช้ตึกแถวนะครับของ พระคลังข้างที่นะครับ ในการที่จะเปิดนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะฮะอยู่ตรงวังอยู่ตรงแถวบ้านหม้อนะครับเป็นสำนักงานแห่งแรก และสถาบันการเงินแห่งแรกของไทยนี้มีนามว่าบุคลับนะครับบุคลับ ให้มีความหมายว่า Book Club นะครับ Book Club ทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นนะครับทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้น นะฮะ ชื่อบุคลับเนี่ยนะครับหรือบุคลับเนี่ยนะฮะ กรมหมื่นมหิศรนะครับ ท่านได้มีหนังสือกราบบังคมทูลรัชเกล้ารัชกาลที่5ไว้ว่าอย่างนี้ครับ สำหรับคนไทยก็คิดแปลเล่นขันขันไม่รู้ว่าอะไร ถ้าฝรั่งฟังก็เข้าใจว่าเป็น Public Library จะทำอะไรก็ให้เคลือบคลุมนะฮะเพื่อไม่ให้ทราบว่า จัดแบบ banking นะครับก็คือต้องการจะ รับลวงพรางกับฝรั่งมังค่าว่า อันนี้เป็น Book Club เป็น Public Library ฉะนั้น Public Library ก็จะมีคนเข้าๆออกๆเยอะแยะมากมาย นะฮะไม่ให้รู้ว่าเป็นที่ฝากสตุ้งสตางค์นะครับ อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้น ครับ ก็เราก็ล่อลวงนะรับลวงพลางกันด้วย การเป็นชื่อ Book Club นะครับแต่ทีนี้ นะฮะไอการแอบเปิดกิจการอย่างนี้ก็ได้มีการกำหนดไว้ในหนังสือบริคณห์สนธิด้วยนะครับหรือที่เขาเรียกว่าหนังสือแจ้งความเรื่องตั้ง Book Club นะครับ Book Club <laughs> ว่าเป็นกิจการห้องสมุด มีหนังสือประเภทต่างๆนะครับไว้บริการให้สมาชิกอ่านและยืมได้ คือบริคณห์สนธิเนี่ยจะเป็นหนังสือที่บอกประเภทของธุรกิจนั้นๆนะครับ อันนี้นะฮะ ก็ จดไว้แบบเป็นกล ลวงต่างประเทศบางกลุ่มนะครับแต่ว่า ในทางปฏิบัติเนี่ยบุ๊คคลับก็ดำเนินธุรกิจธนาคารพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบ รับฝากเงินโดยให้ดอกเบี้ยนะครับ โดยบุ๊คคลับนะครับได้เปิดดำเนินการโดยคนไทยนะในช่วงเวลาแรกนั้นนะฮะ นับว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงในเวลานั้นนะครับแล้วก็สามารถให้บริการตลอดจนชี้แจงระบบการหักบัญชีต่างๆนะครับการโอนเงินด้วยเช็คแก่ลูกค้าไทยจีนได้เป็นอย่างดีนะครับบรรดาพ่อค้านักธุรกิจและทางราชการ จึงนิยมใช้บริการกันมากนะครับแหม ก็คงนึกออกไหมครับมีคนจีนเข้าไปใช้คนไทยเข้าไปใช้มีพ่อค้านักธุรกิจเข้าไปใช้ แม่เข้าไปอ่านหนังสือกัน <laughs> ฟังแล้วก็ <laughs> นะครับปริมาณเงินรับเข้าและจ่ายออกก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับภายหลังดำเนินธุรกิจของบุ๊คคลับเนี่ยนะครับสามารถดำเนินการไปได้ดีนะฮะกรมหมื่นมหิศรนะครับก็จึงทรงตัดสินพระทัยที่จะเริ่มประกอบธุรกิจด้านการค้าระหว่างประเทศ นะฮะโดยเฉพาะในการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับเพื่อพัฒนากิจการให้เจริญก้าวหน้าเนี่ยนะครับก็เลย เริ่มเดินสูบแล้วไม่ต้องเป็นบุ๊คคลับแล้วนะฮะเป็นบุคลับ นะครับแน่นอนแล้วนะฮะ ดังนั้นพระองค์จึงทรงเชิญชวนให้ Deutsche Asiatic Bank นะครับ ซึ่งเป็นธนาคารจากประเทศเยอรมนีนะครับแล้วก็ Den Danske Landmandsbank นะครับ Den Danske นะครับเราจะเรียกนี้ก็ได้นะครับ Den Danske Landmandsbank นะครับออกเสียงแบบนี้นะฮะธนาคารจากประเทศเดนมาร์กนะครับ ก็เข้ามาร่วมหุ้นนะครับ Deutsche Asiatische Bank นะฮะเข้ามาร่วมหุ้นนะฮะ แล้วก็ในปี 2448 ธนาคารบุ๊คคลับนะครับของเราเนี่ยนะฮะบุคลับเนี่ยนะฮะจึงเริ่มดำเนินธุรกิจด้านการค้าระหว่างประเทศมาตั้งแต่นั้นนะฮะ แล้วก็ด้วยความตั้งมั่นตั้งพระทัยของกรมหมื่นมหิศรในการขยายขอบเขตธุรกิจให้กว้างขึ้นนะครับ พัฒนาระบบการดำเนินการตลอดจน บริการต่างๆนะฮะโดยที่ไม่เลือกบริการให้แตกต่างกันจึงทำให้บุคคลเนี่ยมาใช้มากมาย นะครับ ทีนี้ตรงนี้เองนะฮะความน่าเชื่อถือกิจการเติบโตอย่างรวดเร็ว ก็ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานบรมราชานุญาตเป็นพิเศษนะครับ จัดตั้งเป็น แบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัดนะครับบริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัดในวันที่30มกราคมพุทธศักราช2449นะครับ โดยที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 นั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบรมราชานุญาตนะครับให้ประกอบธุรกิจ ธนาคารพาณิชย์ได้อย่างเป็นทางการนะครับอีกทั้งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้ตาอาร์มของแผ่นดิน นะฮะมีข้อความว่าตั้งโดยพระบรมราชานุญาตก็คือตาอาร์มที่คุณจะเห็นในสมุดบัญชี นะฮะ ที่อยู่ในสมุดบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์นั่นแหละเป็นตาอาร์มของแผ่นดิน ในสมัยรัชกาลที่ 5 ติดไว้นะฮะที่ธนาคารเป็นแห่งแรกด้วยนะครับ เอาละ ทีนี้ถามว่าธนาคารเคยมีเหตุอะไรบ้างไหมในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้านี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจในสมัย ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 นะครับ ในช่วงวันที่ 26 ธันวาคม ผมไม่แน่ใจปีเนี่ยนะฮะเพราะดูในมาจากหนังสือประวัติต้นรัชกาลที่ 6 นะครับในช่วงเวลาที่พระองค์ทรงครองราชย์นะ ก็เป็นไดอารี่ของพระองค์นะครับ มีต้นเหตุนะครับคือนายฮาพีชวาร์ตส์ เป็นผู้จัดการแบงก์สยามกัมมาจลในฝั่งเยอรมันเขานะครับ ได้ถวายฎีกาโดยที่มีใจความว่า ในชั้นต้นแบงก์สยามกัมมาจลได้เคยมีผู้จัดการ2คน เป็นคนไทย1คนเป็นฝรั่งคนหนึ่ง พระสัปการหิรัญกิจหรือว่าเชออิสระภักดีนะครับ ผู้ จัดการฝ่ายไทยได้ทำการยุ่งเหยิงไว้มากจนต้องออก โดยผู้จัดการผู้ถวายฎีกาเนี่ยนะครับได้เป็นผู้จัดการโดยลำพังสืบมา ก็ได้อุตสาหะจัดการแก้ไขการที่พระสัปการได้ทำยุ่งไว้จนแบงก์ต้องเสียหายจนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าพระสัปการนั้นไปทำอะไรไว้บ้างนะครับแต่ว่า ตอนหลังพระสัปการนี้ก็ได้เป็นพระอัฏฐวสิทธิสุธีนะฮะก็รับราชการต่อมานะครับ ซึ่ง นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ ฝรั่งคนนี้เนี่ยนะฮะเขาก็พูดถึงหน้าที่ของเขาก็คือ ทั้งในเรื่องของการอนุมัตินะฮะฝ่ายต่างประเทศนะครับรวมถึงแผนกอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับซึ่ง ตอนนี้เองที่กรรมการผู้แทนพระคลังข้างที่นะครับที่เป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับแฮชวาร์ตเท่าไหร่เพราะว่า ปกติแล้วผู้จัดการจะมี อำนาจเท่ากัน2คนจะมีอำนาจเท่ากันนี่คือปัญหาในเรื่องของการ ต่อเนื่องจากที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี่คือเปิดศักราชสู่การเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราการค้าขายระหว่างประเทศนะฮะอันนี้ก็จะมีเรื่องราวพวกนี้หน่อยนะครับแล้วก็คุณชวาสเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ สนิทแล้วก็ติดต่องานกับ Deutsche Artische นะครับ Asiatic ก็ได้นะครับ Asiatische ก็ได้นะฮะแบงก์จากเยอรมันนะครับซึ่งบริษัทแบงก์นี้ก็ไว้วางใจให้ชวาสเนี่ยเป็นผู้ดูการแทนของเขาในกรุงเทพเพราะคุณฟังนี้คุณนึกออกที่ผมเล่าตอนแรกไหม เขาก็ต้องดูแลผลประโยชน์ของต้นสังกัดของเขานะครับนะฮะเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ดิวนะฮะ ผู้พ่อค้าเยอรมันและก็ผู้มีชื่อเสียงหลายคน นะครับก็พูดง่ายๆว่า เขาถวายฎีกาในช่วงเวลานั้นร.6 ท่านก็ทรงกลัดกลุ้มพระทัยนะครับเพราะว่า คนไทยลาออกนะครับฝรั่งอยากจะครอบครอง การเป็นผู้จัดการซะเองคนเดียวนะฮะอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ จะต้อง สุ่มเสี่ยงนะครับก็พระองค์ท่านก็ตัดสินใจนะฮะแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าได้คนเข้ามานะฮะได้คนเข้ามา ซึ่งคนเข้ามาเนี่ยก็มาสร้างความเสียหายนะครับซึ่งก็ทำให้พระองค์ท่านก็ต้องชดใช้หนี้ที่เกิดความเสียหายนั้นคืนให้แก่ กระทรวงการคลังและก็ธนาคารนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับ พระองค์ท่านได้ไว้ใจให้พระเทพทวาราวดีนะครับสายณมหาชัยนะครับซึ่งเป็นกรรมการแทนพระคลังข้างที่มาตั้งแต่รัชกาลที่5เนี่ยเป็นผู้จัดหาผู้จัดการแผนกไทยนะครับสำหรับแบงก์สยามกัมมาจลนะครับซึ่งก็ได้นายเสี่ยวยู่เสงนะครับเป็นผู้จัดการแบงก์ ปกตินายคนนี้เป็นผู้จัดการแบงก์ยู่เซ้งเฮงนะครับก็คือรู้จักกันส่วนตัวมาก่อนนะครับ ธนาคารแบงก์ ยูเซ้งเฮงนี้อยู่ที่ถนนเยาวราชนะครับแล้วก็ว่าชายผู้นี้เป็นคนที่ฉลาดทางการเงินแต่ทีนี้ประเด็นคือว่า เขาเองก็ ต้องเลิกแบงค์นะฮะ เพราะว่าต้องเลิกแบงค์จากที่เป็นผู้จัดการแบงค์สยามกัมมาจลก็ต้องเลิกแบงค์ยูเซ้งเฮง ปรากฏว่าเขาไม่เลิกนะครับแล้วก็ไปใช้วิธีการแลกเงินหรือว่าซื้อใบสำคัญที่เรียกว่า draft เนี่ยนะครับเพื่อไปติดต่อกับพ่อค้าจีนเอาเองนะครับโดยให้แบงค์ยูเซ้งเฮงเนี่ยเป็นตัวแทนในการที่ไปแลกแบงค์แทนที่จะให้มาที่สยามกัมมาจลนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นผู้จัดการฝั่งสยามกัมมาจลแต่ก็ยังทำการแลกแบงค์จากธนาคารยูเซ้งเฮงอยู่ก็ทำให้มีปัญหานะครับเพราะว่า พูดง่ายๆว่าพอแลกแบงค์ไม่ไอ้ที่แลกเนี่ยเป็นของสยามกัมมาจล แต่ดันเอาหนี้นะฮะเอาโทษทีเอารายได้เนี่ยโยกไปที่ยูเซ้งเฮงแล้วก็โยกหนี้ของยูเซ้งเฮงมาลงไว้ในบัญชีสยามกัมมาจลนะครับซึ่งอันนี้เองครับก็เลยเป็น เหตุให้มีปัญหาทำให้ รัชกาลที่6ท่านต้องกัดกลุ้มพระทัยมากแล้วก็กลายเป็นว่ากรรมการผู้แทนพระคลังข้างที่เนี่ยก็ มีปัญหาทำให้ ผู้ถือหุ้นต่างๆเนี่ยนะครับก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับอันนี้คือก่อนที่จะตั้ง National Bank นะครับหรือธนาคารชาติด้วยซ้ำนะครับพระองค์บอกว่าโอ้โหนี่กลายเป็นว่าเป็นหนี้สินที่พระองค์จะต้องมาแบกนะครับพระคลังข้างที่ต้องมาแบกและพระองค์ก็ต้องใช้เงินนะฮะส่วนพระองค์ในการที่จะตัดส่วนนี้นะครับคืนให้กับแบงก์สยามกัมมาจลเพราะเป็นความผิดพลาดที่ พระองค์เลือกมาโดยเฉพาะ เสนาบดีการคลังนะฮะตอนนั้นก็บอกแล้วว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ผิด นะครับฉะนั้นการที่คิดนะฮะจะไม่ให้เยอรมันฮุบชาติไทยก็ถูกจระเข้นะฮะ คาบไว้ซะอย่างนั้นนะครับอันนี้เราหกท่านก็ลำพึงลำพันแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งซึ่งเคยเกิดขึ้นในช่วงอดีตนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะฮะแบงก์สยามกัมมาจลนะครับก็ดำเนินกิจการมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เกิดการปรับเปลี่ยนนะฮะจากเดิมที่เป็น ธนาคารบุคคลัภย์นะครับก็เป็นแบงก์สยามกัมมาจลนะครับธนาคารสยามกัมมาจลแล้วก็มาเป็น ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับซึ่งก็มีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนเป็น SCBX นะครับจำกัดมหาชน แล้วก็สำนักงานใหญ่ก็อยู่ถนนรัชดาภิเษกนั่นเองนะฮะโอ้ในกิจการของเขานะครับ SCBX เนี่ยนะฮะก็ใหญ่โตนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการร่วมทุนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ในแวดวงต่างๆมากมายนะครับ แล้วSCBX ที่ว่านี่คือการ collapse นั่นเองนะฮะ X กับใครบ้างนะฮะอย่าง AIS CB นะครับอันนี้เป็นแน่นอนขึ้นชื่อเป็น AIS ก็คือสัดส่วนการร่วมทุนของ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ50 บวกกับ AIS อีก50นะครับอันนี้จัดตั้งเป็น AISCB นะครับอันนี้ให้บริการสินเชื่อด้านดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับSCBX นี่คือจะเกิดเป็นพูดง่ายๆว่าเพื่อตอบรับนะฮะ โลกฟินเทคที่กำลังจะเกิดขึ้นในเทคโนโลยีฟินเทคทั้งหลายนะครับแล้วก็ digital finance ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับก็ไป X กับคนอื่นๆนะครับก็มี SCB CP Group JV อันนี้ก็จะเป็น ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับถือหุ้นกับ CP Group นะครับโดยเริ่มต้นกันฝ่ายละ100ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็จัดตั้งกองทุน Venture Capital ขนาด 600-800 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ มุ่งเน้นการลงทุนในแบบ disruptive technology นะครับด้านบล็อกเชนสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับเทคโนโลยีด้านการเงินหรือว่า FinTech เนี่ยที่เราเรียกกันเทคโนโลยีที่มีศักยภาพอื่นๆนะครับแล้วก็จะมี Alpha X นะครับอันนี้ก็SCB นะครับ 50% ร่วมหุ้นนะฮะกับ MGC Asia นะครับทุนจดทะเบียนเนี่ย300 ล้านบาทนะครับอันนี้ทำธุรกิจให้เช่าซื้อ leasing แล้วก็สินเชื่อ refinance สำหรับรถยนต์หรูรถจักรยานยนต์แบบ Big Bike รวมไปถึงเรือยอชต์แล้วก็เรือโบ๊ทหรูๆนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือ X กับ Bitkub นะครับเป็น Bitkub ออนไลน์นะครับโดยที่ SCBS นะครับเข้าซื้อหุ้น 51% จาก Bitkub Capital Group Holding นะครับ โดยที่มีมูลค่า 17,850 ล้านบาทนะครับซึ่งจะเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของไทยนะครับซึ่งก็จะเป็น Digital Asset Exchange แล้วก็เป็น Digital Asset นะครับ เต็มรูปแบบนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจาก Book Club สู่แบงก์สยามกัมมาจลแล้วก็สู่ไทยพาณิชย์แล้ววันนี้เป็น SCBX นะครับก็ได้ร่วมหุ้นกับ หลายๆคนนะครับได้ collaboration กับหลายๆคนก็เกิดมาเป็น ถึงวันนี้เขามีโอ้ผลิตภัณฑ์ที่เขาทำเนี่ยเยอะแยะมากทั้งสินเชื่อบัตรเครดิตเงินฝากประกันสุขภาพประกันชีวิตประกันภัยต่างๆนะครับการลงทุนการชำระเงิน digital banking เยอะแยะมากมายนะสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถสินเชื่อนี่คือการเติบโต จากสมัยรัชกาลที่ 5 จนถึงวันนี้เอาละครับวันนี้ นะฮะ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินผมมาเล่าเรื่องของธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยที่วันนี้เติบโตกลายเป็นธนาคารที่ไปไกลเป็นธนาคารที่ต้องเรียกว่า วันนี้ครบเครื่องครบถ้วนทั้งในโลกการเงินปกติและในโลกการเงินดิจิทัลนะครับวันนี้คุณเป็นลูกค้าของไทยพาณิชย์ไหมผมไม่ทราบนะฮะและผมก็ไม่ได้มาโฆษณาอะไรให้กับ ไทยพาณิชย์ด้วยเพียงแต่ว่าอยากจะเล่าเรื่องเล่าสู่กันฟังว่าธนาคารนั้น บางในสมัยก่อนนั้นก็ต้องรับลวงพรางเพราะว่า เราจะโดนงาบโดยชาติตะวันตกนะฮะแต่ว่า ในหลวงรัชกาลที่5แล้วก็กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยนั้นได้เล็งเห็นแล้วก็พยายามที่จะตั้ง นะครับ ธนาคารพาณิชย์ให้เกิดขึ้นให้กับประเทศไทยให้ได้นะครับส่วนเรื่องของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยนั้นเดี๋ยวไว้ในคราวหน้าผมคงจะมาเล่าให้ฟังว่าเรามีธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เอาติดตามกันไว้แล้วกันนะครับวันนี้ผมก็คงขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพบกันครั้งหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ
The States Times Story เรื่องจริง ฟังเพลิน โดยเจต ณ นคร The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่